สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 19 ครับผม มกราคม 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับ เป็นของคนภูน้ำหนาวครับ คนภูน้ำหนาว งวดที่แล้วให้มาครับ วิ่งบนล่างครับ 4 กับ 7 ครับ เข้าที่ 7 ครับ นี่ครับ เลขออกครับ 9 7 9 ครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งของคนภูน้ำหนาวครับผมเนาะ เข้ามากกว่าผิดครับผมเนาะ ตั้งแต่อยู่กับช่องผมมา ก็ถือว่าเลขเพิ่นโอเคอยู่ครับผม เข้ามา 3-4 งวด หลุดงวดหนึ่งครับผมเนาะ เข้ามา 5-6 งวด หลุดงวดหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังครับผม ก็ถือว่ายังเข้าอยู่ครับผม เข้ามากกว่าผิดก็ถือว่าโอเคครับผมเนาะ เลขวิ่ง 2 ตัวมาตัวของคนภูน้ำหนาวครับผม นี่ครับ มื้อนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วครับผมเนาะ เลขวิ่งของคนภูน้ำหนาวครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก่อนอื่นครับผม ก่อนอื่นครับ ขอแจ้งข่าว FC ทางช่องหน่อยครับ มีคนถามมาเยอะมากครับ ของแม่สระบุรีครับผมเนาะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวตามให้ครับผม นี่ครับ ของแม่สระบุรีครับ งวดที่แล้วให้มาครับ นี่ครับ 795 ครับผมเนาะ 795 ครับ แต่ว่าเน้นที่ 95 ครับ 05 ครับ แล้วก็ล่างครับ 41 นี่ครับ แต่ว่าหลัก 10 ล่างของแม่ครับผมนี่ครับ 1 4 8 ครับ 1 มาหลักหน่วยครับ 1 มาหลักหน่วยครับผมเนาะ นี่ครับผม ของแม่สระบุรีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ตามให้ครับ นี่ครับผม ส่วนของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ งวดที่แล้วให้มา 9 กับ 0 ครับ จับคู่เข้าที่ 9779 ครับ รอก่อนเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ รอก่อนนะครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ ส่วนของพี่แดงนครสวรรค์ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้มาครับ 799 ครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่ง 9 กับ 2 บนครับ นี่ครับ 792 เกือบครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครจะเล่นก็เข้าที่ 79 ครับผมเนาะ นี่ครับ 79 796 793 799 ครับ เลขออก 979 ครับ เข้าที่ 3 ตัวโต๊ดครับ รอก่อนนะครับ ของพี่แดงนครสวรรค์ครับ นี่ครับผม รอก่อนนะครับผมเนาะ ส่วน FC ทางช่องถามมาเยอะมากเลย งวดที่แล้วคลิปแรกพี่ต่ายปล่อยมาก็997นะครับนี่ครับเลขออก979ครับ งวดนี้ปล่อยมาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับผมงวดนี้คลิปแรกปล่อยมาแล้วเป็นชุดคำนวณเองครับผมเนาะ บนวิ่ง7ครับ782 788ไม่ใช่878แล้วก็7887เม็ดเดียวครับนี่ครับ งวดนี้ครับผม8ดังมากครับงวดนี้ครับ งวดนี้8ดังมากงวดนี้นะ ทุกสำนักส่วนมากครับผมเนาะจะให้ติด8งวดนี้ครับผม ทุกสำนักงวดนี้ส่วนมากครับจะให้ติด8ครับ ส่วนคนที่ถามของลุงลพบุรีมา งวดที่แล้วนะครับไม่ได้นะครับงวดที่แล้วไม่ได้นะครับ ผมดูให้ก่อนไหน ของลุงลพบุรี นี่ครับผม งวดที่แล้วไม่ได้นะครับ นี่ครับ งวดก่อน482งวดที่แล้วไม่ได้ครับผมเนาะแต่ว่าผมบอกลงคลิปอยู่ว่าของลุงลพบุรีนะได้ที่937ครับผมเนาะออก79ครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับผมเนาะลุงก็ถือว่าผมว่าลุงบ่สบายแน่นอนครับผมเพราะว่าถ้าลุงสบายลุงโทรมาหาผมแล้วนะครับผมว่าลุงบ่สบายแล้วล่ะหรือว่าลุงเป็นหยังกะ ถ้าเขารู้จักลุงครับผมเนาะ บอกให้ลุงติดต่อกลับมาด้วยครับผมเนาะผมเป็นห่วงครับผม มาแล้วครับมาแล้วเลขของคนภูน้ำหนาวครับของคนภูน้ำหนาว ของคนภูน้ำหนาว รอแป๊บหนึ่งครับ อยู่ไหนเอ่ยไล่เยอะมากครับผมปักหมุดไว้ อยู่ไหนเอ่ยดูก่อนสิ เดี๋ยวหาก่อนนะครับหาก่อน โอเคครับ งวดที่แล้วให้มาครับ4กับ7ครับ เข้าที่7หลัก10บนครับงวดนี้ให้มาครับ4กับ8ครับงวดนี้ให้มา4กับ8ครับคนภูน้ำหนาวครับ คนภูน้ำหนาวครับผม คน ภูน้ำหนาว งวดนี้ให้มาครับ เด่นบนล่างครับเด่นบนล่างครับผมเนาะ เด่น บน บวกล่างครับ งวดนี้ให้มาครับ4กับ8ครับ4กับ8ครับ ลงวันที่1ครับ ทับ2ทับ6 7ครับ นี่ครับผมเนาะ งวดที่แล้วเข้าที่ หลัก10 7บนครับ งวดนี้ครับ4กับ8ครับงวดนี้4กับ8นะครับ เลขวิ่งของคนภูน้ำหนาวครับ กระสุดท่านี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องครับที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมย้ำกับ FC ทางช่องหน่อยครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube เท่านั้นนะครับ เพจปลอมเยอะแยะมากครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อครับผมแล้วก็อย่าไปซื้อหวยกับเขาถ้าถูกมาแล้วเขาก็โกงเรานะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับผมจริงๆครับจะดูว่าผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับติดตามได้ทาง YouTube เท่านั้นนะครับติดตามได้ทาง YouTube เท่านั้นนะครับเอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ ขอฝาก FC ทางช่องนะครับผม เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากครับผมมิจฉาชีพเยอะมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ครับ จะตามของแม่สระบุรีให้นะครับ พรุ่งนี้ครับของแม่สระบุรีให้ครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้เด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีครับ